หลินเฟิง นาย ไอ้ฆาตกรยังจะกล้ามาที่โรงเรียนได้อีกนะ ฉันเป็นพยานได้ว่าครูหมาเจียพูดถึงชื่อของนายหลังจากที่ออกไปเมื่อคืนนี้ ได้โปรดอย่าใส่ร้ายคนอื่นเลย เมื่อคืนฉันอยู่บ้าน คนที่อาจารย์หมาเจียติดต่อด้วยมากที่สุดเมื่อคืนนี้คือผู้ต้องสงสัยมากที่สุด ผู้อำนวยการโจ คุณกล้าหยิบโทรศัพท์มือถือของคุณออกมาให้ทุกคนตรวจสอบไหม เอ๊ะ <coughs> ฉันอยู่ที่บ้านของตระกูลโจเมื่อคืนนี้ และมีคนเป็นพยาน นายบอกว่าอยู่บ้าน มีใครพิสูจน์ให้ได้ไหม ใช่ ใครจะรู้ว่าเมื่อคืนนี้นายอยู่ที่ไหน มีใครพิสูจน์ได้บ้าง มีใครพิสูจน์ได้บ้าง ฉันสามารถเป็นพยานให้ได้ ฉันสามารถเป็นพยานให้หลินเฟิงได้ เมื่อคืนฉันอยู่ที่บ้านของหลินเฟิงทั้งคืน อะไรนะ เจ้าหญิงซู เธอพักอยู่ที่บ้านของหลินเฟิงทั้งคืนจริงๆเหรอ บางทีคนที่สวยที่สุดของโรงเรียนอาจมีอำนาจอยู่บ้าง เลยถูกหลินเฟิงจับเอาไว้ ดังนั้นเธอจึงต้องพูดแบบนี้ เมื่อคืนเธอทำอะไรกับมันทั้งคืน ผู้อำนวยการ ชายกับหญิงอยู่ในห้องกัน2 ต่อ 2 จะมีอะไรอย่างอื่นได้อีก โอ้พระเจ้าเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ไอ้เวรนั่นหลินเฟิงเขาทำแบบนี้ได้ยังไง ผู้หญิงแสนสวยปกป้องหลินเฟิงจริงๆเหรอ อายุครบ 18 ปีบริบูรณ์แล้ว มันเกี่ยวอะไรกับสำนักวิชาการ host ถูกเพื่อนร่วมห้องชายเกลียดได้รับ 200 คะแนนวายร้าย host ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นผู้ร้ายได้รับคะแนน 200 วายร้าย ชื่อเสียงของซูหยาได้รับความเสียหายจาก host ได้รับ 250 คะแนนวายร้าย ต้นหอมที่ทำได้แค่เลียเท้าก็มีประโยชน์อยู่บ้าง ผู้อำนวยการโจปล่อยให้เรื่องนี้จบลงที่นี่เถอะ ฉันจะหาความจริงทั้งหมดในภายหลัง ฉันคิดว่าคุณแค่อยากปกปิดฆาตกรตัวจริงของเรื่องนี้ ฮึไปกันเถอะ ห้องกายวิภาคศาสตร์ ผู้อำนวยการโจเราได้ตรวจสอบทุกอย่างแล้ว ผู้เสียชีวิตถูกโจมตีด้วยพลังดาบอันแหลมคมและเสียชีวิต โอเค ขอบคุณที่ทำงานหนัก พลังดาบที่คมกริบนี่อาจเป็นฝีมือของเจิ้งเหวินเหวยหรือเปล่า ไม่ เจิ้งเหวินเหวยก็มีพยานเหมือนกัน หรือว่าผู้ชายคนนั้นหลินเฟิงทำแบบนั้นจริงๆ แต่ไอ้สารเลวนี่เพิ่งตื่นพลังได้ไม่กี่วัน สามารถฆ่าหมาเจียได้จริงๆหรอ ซูหยาทำไมเธอถึงทำแบบนี้ ถ้าเจอเหตุการณ์เมื่อคืนควรแจ้งให้ฉันทราบทันที ฉันไม่คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ในเวลานั้น ฮ่าฉันก็โทษเธอไม่ได้สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ไปเข้าเรียนได้ ที่เหลือเดี๋ยวฉันจัดการให้ ค่ะ ป้า ฉันไม่คิดเลยว่าหมาเจียจะซ่อนได้ลึกขนาดนี้ มีอะไรหลายอย่างซ่อนอยู่มากมายในสถาบันการศึกษาแห่งนี้ หรือว่าที่ตระกูลโจดำเนินการก่อนกำหนด ถ้าเป็นแบบนั้นฉันก็แทบจะรอไม่ไหวแล้ว แผนมีการเปลี่ยนแปลงไปพาหลินเฟิงมา ค่ะ ครูใหญ่ สวัสดี นี่แผนกประชาสัมพันธ์ใช่ไหม ส่งข่าวมรณกรรมเกี่ยวกับครูหมาเจียทันที มุ่งเน้นไปที่การประชาสัมพันธ์การเสียสละอย่างกล้าหาญของเขา เพื่อปกป้องผู้อยู่อาศัยโดยรอบ โอเค ครูใหญ่ เราจะดำเนินการทันที เฮ้ย เยอะ ฉันจำได้ว่านายเพิ่งตื่นพลังเมื่อไม่กี่วันก่อน อัตราการเติบโตนี้น่ากลัวจริงๆ การเติบโตของอัจฉริยะจะทำให้คนอื่นตกใจอยู่เสมอ ฮะ ฉันคิดว่าจะชมนายสักสองสามคำ แต่จู่ๆฉันก็เปลี่ยนใจแล้ว ดูเหมือนว่าวันนี้ฉันต้องทำโทษนายซะหน่อยแล้ว ใบมีดลมแยกท้องฟ้า เป็นอะไรไป นั่นคือทั้งหมดที่คุณมีเหรอ อีกเดี๋ยวหัวหน้าส่วนเจิ้นคุณจะรู้ถึงความแข็งแกร่งของฉันแค่ไหน พลังแห่งสายฟ้าและความเร็ว ผู้ชายคนนี้เป็นตัวปัญหามาก ไม่น่าแปลกใจเลยที่ผู้หญิงคนนั้นขอให้ฉันทดสอบความสามารถของเขา นายไม่คิดจะเรียนวิชาดาบบ้างเหรอ แค่นี้ก็พอที่จะจัดการกับคุณ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ฉันจะให้บทเรียนพิเศษกับนาย ดาบควบคุมลม4แบบ สายลมและเมฆที่เหลืออยู่ ฉันต้องหาทาง ฉันไม่สามารถปล่อยให้เธออัญเชิญและควบคุมลมได้อีก เฮ้ย พลังสายฟ้า การกลับตัวของสนามแม่เหล็ก ยุ่งยากจริงๆ เขาปลุกพลังได้กี่แบบกันแน่ ช่างเป็นโอกาสที่ดีจริงๆ หัวหน้าเจิ้งนี่ควรถือว่าเสมอกันฮะฉันไม่คิดว่าสุดท้ายฉันจะตกหลุมพรางของนาย นี่คือการทดสอบที่จัดโดยผู้หญิงคนนั้น และการแสดงของนายค่อนข้างดี ตามมา เธอมีบางอย่างที่อยากจะคุยกับนายต่อหน้า โอเค คุณหลิวเป็นคนสั่งมาใช่ไหม ฉันเดานะ โดยวิธีการนี้มีการปฏิบัติมาตามเวลา ช่างเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ นายกำลังมองอะไรอยู่ เปล่าครับ ไม่ได้มองไม่ได้มอง หลินเฟิงเป็นเหมือนกับข่าวลือจริงๆ เขาเป็นคนที่นิสัยไม่ดี โฮสต์ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคนนิสัยไม่ดี ได้รับ 250 คะแนน มีอะไรผิดปกติกับระบบการให้คะแนนของแก ทำไมฉันถึงกลายเป็นวายร้ายเพียงแค่มอง ระบบมีมาตรฐานการตัดสินของตัวเอง และสามารถตัดสินได้ตราบใดที่เงื่อนไขถูกกระตุ้น ฮ่าฮ่าฮ่า ร้อนมาก ฉันรู้สึกว่าจะทนไม่ไหวแล้ว อาจารย์ใหญ่คุณควรหยุดการทดสอบดีกว่าไหม อุณหภูมิภายในตอนนี้ใกล้จะถึง 200 องศาแล้ว ไม่จำเป็นปรับให้สูงขึ้นอีก 10 องศา ดอกไม้ที่ปลูกในเรือนกระจกยังขาดการออกกำลังกาย อะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมอุณหภูมิถึงสูงขึ้น จะว่าไป เธอรู้ไหมว่าจุดแข็งของหลินเฟิงคืออะไร จุดแข็งของหลินเฟิง ฉันไม่ค่อยรู้ แต่เขาสามารถหาวิธีแก้ไขในสถานการณ์ที่สิ้นหวังได้เสมอ ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้ฉันจะปกป้องเขาดีเกินไป และจะไม่มีการเติบโตหากไม่เผชิญกับวิกฤตและเผชิญหน้า ซูหย่าทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ หลินเฟิงทำไมนายถึงอยู่ที่นี่ หลินเฟิง นาย ซูหย่าที่เคยแต่งตัวดีๆ แต่ไม่คิดเลยว่าเธอจะมีรูปร่างดีขนาดนี้ หลินเฟิง นายจ้องมาที่ตรงไหนกันเนี่ย เซียวหย่าเมื่อเช้าเธอยังตบฉันไม่พออีกเหรอ เอ๊ะ ผู้ชายคนนี้เป็นคนไม่ดี พวกเธอหยุดไร้เดียงสากันได้แล้ว คุณป้า นั่นเป็นเรื่องเข้าใจผิด ฉันขี้เกียจเกินกว่าจะสนใจเรื่องความเข้าใจผิดที่นี่ ไปส่งซุงหยากลับไปก่อน ฉันมีเรื่องจะคุยกับหลินเฟิง ค่ะ หลินเฟิงมากับฉัน โอ้ ทำไมป้าของฉันถึงเรียกหลินเฟิงมาตอนที่ฉันฝึกเสร็จแล้ว เรื่องหมาเจียยังไม่ได้แก้ไขหรอ ปิดประตู ปิดไฟด้วย คุณอาจารย์ใหญ่ผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2ในห้องเดียวกัน แถมยังปิดไฟอีกมันจะไม่ดีเอานะ นายกำลังคิดอะไรอยู่ มีคนน้อยมากที่มาที่นี่ ดังนั้นจึงไม่ควรมีใครตามเรามา บอกผมมาสิอาจารย์ใหญ่คุณเรียกผมมาที่นี่มีอะไร ผมขอบอกล่วงหน้าเอาไว้เลยนะ เวลาของผมมีค่า นานแค่ไหนแล้ว นายยังประมาทขนาดนี้ ไม่รู้หรอว่านายกำลังตกเป็นเป้าหมาย เป้าหมาย บางทีบางคนอาจรู้สึกไม่มีความสุขเมื่อผมแข็งแกร่งขึ้น แล้วต้องการสร้างปัญหา หลินเฟิง กรณีของพ่อแม่ของนายมีส่วนเกี่ยวข้องมากเกินไป มันเป็นสิ่งที่นายไม่สามารถจัดการได้ เป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่จะเคลียร์ความคับข้องใจของพ่อแม่ คุณมีคุณสมบัติอะไรที่จะมาเทศนาผม คุณต้องขอบคุณแม่ของผมที่ให้การสนับสนุนคุณมามากในอดีต คุณเลยไม่มีปัญหามาโดยตลอด หุบปาก ไม่มีใครในโลกนี้ที่อยากจะแก้ไขปัญหาความยุติธรรมของพี่หยุนมากไปกว่าฉันแล้ว ฉันอยากจะ ฉัน คุณหลิว หรือว่าสิ่งที่ฉันพูดไปเมื่อกี้กระตุ้นเธอมากเกินไป ไม่ดีแล้วการหายใจของเธอไม่ราบรื่น ดูเหมือนว่าเธอต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ เอ๊ะ เจ้าเด็กนี่ดูเหมือนว่านายจะโตขึ้นมากแล้วนะที่กล้ามาจูบฉัน เออ พี่หลิว มีอะไรจะพูดก็บอกผมมาก่อนสิ โอ้ย หลินเฟิง ผู้กระทำผิดที่อยู่เบื้องหลังคดีพ่อแม่ของนายมีอำนาจมากกว่าที่นายคิดไว้มาก และตระกูลโจก็เป็นเพียงเบี้ยเท่านั้น ฉันเกือบจะประสบอุบัติเหตุหลายครั้ง นายคิดว่าฉันสามารถต่อสู้กับพวกเขาได้หรอ แม้ว่าตระกูลโจจะเป็นเพียงแค่เบี้ย ฉันก็ไม่ปล่อยพวกมันไป คุณสามารถเอาข้อมูลออกมาจากปากพวกมันได้เสมอ หลินเฟิง ฉันเข้าใจอารมณ์ของนาย คนหนุ่มสาวไม่สามารถหุนหันพลันแล่น และเปิดเผยตัวเองต่อหน้าผู้ที่สมคบคิดด้วยได้ เวลากำลังจะหมดลงแล้ว ทางโรงเรียนกับฉันกำลังจะจัดเตรียมทรัพยากรให้นาย เพื่อที่นายจะได้แข็งแกร่งขึ้นโดยเร็วที่สุด ช่างมันเถอะ ทรัพยากรของโรงเรียนมันมากเกินไป เอามันให้กับซูหยาดีกว่า ผมมีวิธีของตัวเองที่จะแข็งแกร่งขึ้น ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อน แม้ว่าเขาจะไม่ระวังเหมือนฉันเมื่อก่อน แต่อารมณ์ของเด็กคนนี้ก็ยังดื้อรั้นมาก ฮัลโหล ฉันเอง เอาล่ะ คุณมาที่นี่ ฉันจะฟังอยู่ โอเค ฉันจะจัดเตรียมให้ ลูกพี่ นี่คือของที่คุณสั่ง นายรู้ไหมว่าทำไมพวกเขาถึงมารวมตัวกัน ผมได้ยินมาว่ามีคนจากกองทัพเสือขาวกำลังมา และผมได้ยินมาว่ามีความเกี่ยวข้องกับการเตรียมการสำเร็จการศึกษาในอนาคตของเรา การเตรียมการทำงานให้กับกองทัพเสือขาว มาแล้ว พวกเขากำลังมา จริงเหรอ ให้ฉันดูมั่งสิ นั่นคือกัปตันของกองทัพเสือขาวเหรอ ว้าว กัปตันของกองทัพเสือขาวสวยมากเลย นายอยู่ที่นี่เองเหรอ ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดฉันก็จับนายได้แล้ว เจ้าเด็กน้อย มากับฉัน สู้อย่าถอยไป โถเว้ย ผู้หญิงคนนี้ยังตามฉันไม่เลิก สร้างปัญหาให้ฉันจริงๆ เออ นายเก่งมาก แต่ครั้งต่อไปจะไม่ง่ายขนาดนั้น ระเบิด การโจมตีด้วยระเบิด การระเบิด อื้อฮึ พลังของเธอค่อนข้างแปลก ทำได้ดีมาก ในที่สุดฉันก็ได้เห็นหลินเฟิงล้มแล้ว คนสวยสู้ๆฆ่ามันเลย ดาบจงมา เอ๊ะ นี่มันพลังพิเศษอะไรสุดยอดเกินไปแล้ว อุ่นเครื่องเสร็จแล้ว เรามาต่อเครื่องหลังกันดีกว่า